สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาดามแจ๋วกับพ่อเพื่อนๆอ่ามาเที่ยวสวน ไร่นาสวนผสมของมาดามแจ๋วเองเนาะค่ะเนาะ อ่าสวนนี่ก็ตั้งอยู่อ่าอำเภอวารินชำราบเนาะค่ะเนาะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะเนาะ สวนก็คือ มาดามแจ๋วเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่สิ อ่าเอาไว้เป็นช่วงในชีวิตบั้นปลายอยากกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดสวนน้อยๆขึ้นมา เพื่อที่สิ อ่ากลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะคิดว่าเนาะอนาคตก็บ่แน่นอนคือกันจักสิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจได้หรือบ่ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะสวนก็เราเฮ็ดขึ้นมาเราก็ขุดเป็นบ่อเนาะ อ่า ขุดเป็นบ่อขึ้นมาเนาะก็ดินก็บ่ทันดีพี่น้องปลูกอิหยังก็บ่ทันขึ้นเราต้องปรับปรุงอีกหลายค่ะ เพราะว่าที่ดินเก่าตอนที่มาดามแจ๋วซื้อมานี่มันเป็นที่ดินนาเนาะ เป็นพื้นนาแล้วก็อ่า มันเป็นอ่าน้ำนี่สิอยู่ตื้นหลายพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเนาะมาดามแจ๋วก็ไปขุดเป็นบ่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ขุดเป็นบ่อขึ้นมาเพื่อที่จะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาปลูกบัวนะคะแล้วก็จะทำ สวนเกษตรผสมผสานเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ไปถ่ายนี่ก็เป็นหน้าแล้งเนาะให้หลานอยู่บ้านถ่ายมาเนาะมาดามแจ๋วบ่ฮู้สิเอาคลิปอิหยังมาให้พี่น้องเบิ่งก็เลย เฮ็ดคลิปเป็นคลิปพรีเมียร์ขึ้นมาเอาสวนน้อยๆที่ เป็นความใฝ่ฝันของมาดามแจ๋วมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นนี่ล่ะค่ะที่ดินหม้องนี้มาดามแจ๋วก็ซื้อมาได้ประมาณสักเอ่อ กี่ปีละประมาณสักห้าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ว่าสวนนี่เฮาเฮาแต่เฮ็ดได้ เอ่อเข้าปีที่สองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ปีที่สอง ก็คือพยายามปลูกเอ่อ <coughs> ขอโทษค่ะก็พยายามปลูกต้นไม้ที่มันขึ้นง่ายเนาะเพราะดินมันก็บ่ดีปลูกอิหยังมันก็บ่ขึ้นตอนแรกมาดามแจ๋วก็สั่งซื้อพันธุ์ไม้มาลงอย่างเต็มที่เลยพี่น้องจ๋าคิดว่าดินมันสิดีเนาะบ่คิดว่าเราเอาดินมาจากพื้นข้างล่างนี่เราต้องปรับปรุงอีกหลาย ก็เลยเอ่อ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ตายเบิดเนาะค่ะเนาะพวกเอ่อ ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะมันก็ขึ้นได้ตั้งแต่พวกต้นบักพร้าวเนาะต้นบักพร้าวก็ยังขึ้นยากพี่น้อง หน้าฝนนี่กล้วยก็สิใบเหลืองเบิดเพราะว่ามันอยู่ใต้ใกล้น้ำเนาะแต่ว่าก็มีผลผลิตแล้วแต่ว่าก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะบ่งามว่าซั่นเถาะพี่น้องเพราะว่าดินก็ยังบ่ทันดีเนาะ ข้างๆเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ข้างๆสวนมาดามแจ๋วมันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่ดินนี่มันสิบ่อยู่ดีอย่างแต่ว่ามันบ่ไกลจากหมู่บ้านเนาะ เป็นท้ายๆหมู่บ้านค่ะ ติดหมู่บ้านค่ะ ก็ ก็บ่เปลี่ยวปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นตาอยู่อยู่อากาศก็ดีเนาะ อ่า สิ่งที่เราใช้ก็คือเราใช้น้ำจากโซลาร์เซลล์เนาะค่ะเนาะ มาดามแจ๋วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วก็ขุดบ่อ เราก็สิขุดบ่อได้ประมาณสี่บ่อเนาะทั้งหมดเนาะ ก็สิแยกเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่กินพืช ปลาที่กินสัตว์จั่งซี้เนาะ ปลาที่กินพืชเราก็บ่ลงบ่อสระบัวเนาะค่ะเนาะ อ่า สี่บ่อนี่เพิ่นก็เลี้ยงปลาได้ ได้ขายแล้วพี่น้อง ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ลูกหลานเพิ่นก็เฮ็ดท่าอยู่ทางเมืองไทย มาดามแจ๋วก็บ่ทันได้ไป ตั้งแต่เฮ็ดมานี่มาดามแจ๋วบ่ทันได้เห็นของจริงอยู่พี่น้อง มีแต่รูปถ่ายมา <laughs> มีแต่ส่งเงินไปแล้วเพิ่นก็พากันเฮ็ด แล้วมาดามแจ๋วก็เป็นผู้ท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ส่งรูปมาให้กันเบิ่งเอา ดีสมัยนี้มันเทคโน เทคโนโลยีดีขึ้นเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็คลายความคิดฮอดบ้านไปได้แหน่จักหน่อยเนาะ อ่า ผู้เป็นแจ๋วก็ทำงานหาเงินต่อไปเนาะ เป็นแจ๋วต่อไป อ่า ผู้อยู่บ้านก็ทำมาหากินไว้ท่าไว้รอเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ก็คือผลผลิตจาก อ่า บ่อปลาเนาะค่ะเนาะ ก็มีปลา อ่า ตะเพียน ปลานิลเนาะค่ะ ปลาหมอก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีปลาดุกนำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สิเลี้ยงคนละบ่อกันเนาะ สิมีบ่อปลาดุก บ่อปลาหมอ ปลาตะเพียน แตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ แยกปลาที่บ่กินพืชเพิ่นก็เอาไว้นำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิมีปลาหลายๆเนาะ ยามนั้นก็มาตกเอา ตกปลาเอา หรือว่าเอา เอาแหเอาอวนมาลากขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยามสิขาย เพิ่นก็ได้ขายกันอยู่เนาะ ได้อยู่ได้กินได้ขาย ก็เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่มาดามแจ๋วตั้งใจไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าอีกจักสี่ห้าปีข้างหน้าดินคงคงสิดีขึ้น ก็สิสามารถปลูกพืชพันธุ์ที่มาดามแจ๋ว เอ่อ ตั้งใจไว้ได้หลายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นปลามาจาก เอ่อ จากบ่อนั่นเองเนาะค่ะเนาะ ปลาที่ตึกขึ้นมาสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องจ๋า ค่ะ นี่ล่ะก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ ก็หวังว่าอีกจักมื้อหนึ่งมาดามแจ๋วก็คงสิได้ไปใช้ชีวิตอยู่พู้นเนาะ ก็คิดว่าสิอยู่พู้นจัก เอ่อ จักหกเดือน เมืองไทยหกเดือน ตั้งความหวังไว้เนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยหกเดือนแล้วกลับมาอยู่สวิตหกเดือนค่ะ หกเดือน หกเดือนจั่งซี้เนาะ มันก็จั่ง ด้วยความที่เคยชินเราอยู่สวิตมานานแล้วเราก็อยากอยู่ เอ่อ นี่นำ แล้วก็อยากอยู่บ้านนำเนาะพี่น้องเนาะ จักสิเป็นไปได้หรือบ่ได้ล่ะ ก็จั่งท่าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ เอ่อ สวนจะก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงก็ร่มรื่น ยามกลางวันก็แดดร้อนล่ะบ้านเราค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ เอามาให้เบิ่งกันค่ะ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ อ่า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามแจ๋วแหน่เนาะค่ะเนาะ ฝากพี่ๆน้องๆให้กำลังใจมาดามแจ๋วแหน่ก็เป็นช่องน้อยๆ ตอนแรกก็ที่เฮ็ดช่องขึ้นมาก็หวังว่า สิกลับไปอยู่บ้านเฮามีเวลาเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ทางสวิตมันก็เวลาน้อย เพราะว่าเฮาก็มีงานประจำที่เฮ็ดเนาะค่ะ มันก็เลยอ่าเฮ็ดช่องบ่ได้ดีเนาะ บ่มีรูปมีหยัง บ่มีคลิปหยังพอสิมาลงได้ให้หมู่เบิ่งเรื่อยๆเนาะ ก็แล่นหน้าแล่นหลังงานประจำก็หลายเนาะ เฮาก็ต้องเอางานประจำไว้ก่อน อ่า งานอ่า เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็คืองานอดิเรกของเฮาเนาะ พอได้พ้อหมู่พ้ออ่าเพื่อนฝูงก็สิได้สนุกสนานกันไปเนาะค่ะเนาะ ได้มิตรภาพ อ่า นี่ล่ะค่ะก็เป็นสวนเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่งก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ สวนน้อยๆธรรมชาติบ้านเฮาความใฝ่ฝันนี่ล่ะค่ะ <laughs> อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านเว้าอยู่ สามสี่ ปีแล้วก็บ่ได้กลับจักเทื่อพี่น้องจ้า อ่า หลังจากนั้นก็มีโควิด หลังจากนี้ก็สิโอ้ จักสิมีอิหยังเกิดขึ้นอีกเนาะค่ะเนาะ ความชีวิตมันบ่แน่นอนอีหลี อันนี้ก็คือเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของมาดามแจ๋วเนาะ ทำงานเฮาก็ตั้งความหวังไว้ ถ้าเฮามีความฝันเฮาก็สิมีแรงฮึดสู้พี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดมาทุกมื้อนี้ก็เพราะว่า อ่า อยากกลับไปบ้านแล้วก็ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ รากเหง้าของเฮาจั่งใดเฮาก็ลืมบ่ได้ มันก็เป็นความสุขได้ใกล้พี่ใกล้น้องเนาะค่ะเนาะ ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ดอกบัวสวยๆค่ะ แต่ว่าต้นไม้ต้นไหลอิหยังก็บ่ทันขึ้นหลายดอกพี่น้อง เราแต่ได้สองปีเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมัน มันดินก็บ่ทันดี เราก็เฮ็ดไป อ่า ปรับปรุงไปนำเนาะ ผลหมากรากไม้ก็ให้ได้แต่บัก ไอ้บักหุ่ง บัก เอ่อ บักกล้วยเนาะค่ะ หน่อไม้เนาะ ดอกคงดอกแคอิหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงก็ บ่ทันได้ให้ผลผลิต ก็ยังต้นน้อยๆอยู่ปลูกก็บ่ขึ้น บักพร้าวก็บ่ทันได้ขึ้นดีเนาะ ก็ปลูกผักไปนำ ปลูกตะไคร้นี่ล่ะ ฮอดได้ขายพี่น้องจ๋าหลายแรงอีหลี ค่ะ ก็ปลูกรอบบ่อรอบสระไปเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้พี่น้องจ๋า เว้ามาแล้วก็อยากกลับเมืองไทยพี่น้องเอ้ย <laughs> สู้ๆกันไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน อยู่ทางสวิตก็ต้องเฮ็ดงานหนักคือกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ทางเมืองไทยเราก็ อ่า มันเป็นงานของเราเอง ถ้างานอยู่กับไร่กับนากับสวนเนาะ เราอยากพักยามใดเราก็ได้พัก แต่ว่าอยู่ทางนี้ อยู่ทางต่างประเทศ พี่น้องทุกคนอยู่ทางประเทศก็สิรู้กันดีว่า อ่า ชีวิต เอ่อ อยู่นี่มันสิเร่งรีบเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่มักชีวิตแบบว่าต้องเร่งรีบเฮ็ดให้เรา อ่า จั่งใดล่ะ อึดอัดพี่น้อง เออ ถ้ามันอยู่บ้านเรามาก็สบายสบาย เราเมื่อยเราก็พักได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นงานของเราเองเนาะ หาอยู่หากินนำฮั้วนำสวนไป แล้วก็หาเห็ดหาหาวกินไป มันก็อยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีปลา มีไก่ เลี้ยงไก่ เอาไข่มันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นตา เอ่อ เป็นตาไปอยู่ว่าซั่นเถาะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะ เก็บผักเก็บหญ้าได้ แล้วเราปลูกกินเองเราก็สบายใจนำพร้อมว่ามันเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ถ้าเราไปซื้อเพิ่น เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นใส่ยาใส่หยังหลายเนาะพี่น้อง ปลูกกินเองก็สบายใจเนาะ ผักบุ้งผักหยัง โอ้ยเยอะแยะพี่น้องจ๋า จักสิกินแต่ผักหยังแหน่ สะลงสลัดเราก็ปลูกกินเองได้เนาะค่ะ สิเฮ็ดหมกอิหยังก็บ่ต้องไปซื้อใบกล้วยแพงเนาะ หมกหน่อไม้ หมกไก่ หมกปลาก็ใช้ใบตองกล้วยเรา เฮ็ดนงเฮ็ดแหนม เฮ็ดหมูยอก็ใบตองกล้วยเราก็เยอะแยะ ห่อขนอกขนมเนาะค่ะ ได้ขายเบิดทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง ฮอดใบตองเดี๋ยวนี้ เนี่ยล่ะเศรษฐกิจมันเป็นมาเนาะ ก็เฮ็ดกันไป เออ มันเป็นความฝัน มาดามแจ๋วก็มักแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ารากเหง้าของเราก็คือชาวนาชาวไร่เนาะ ก็อยากกลับไปเฮ็ดแบบนี้ อยากไปอยู่แบบสำบายใจสำบายใจนะ อยู่กับธรรมชาติ มาดามแจ๋วอะอยู่นำคนหลายพี่น้อง อยู่กับคนเยอะแยะ แบบว่าเรารับใช้คนมาทั่วโลกคือว่าหั้นล่ะเนาะ เออ เราก็บริการ อ่า ทำงานเสิร์ฟอาหงอาหารก็พ้อคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ แห่งเจนีวาเป็นเมืองที่ เอ่อ international เนาะ มันก็สิพ้อคนหลาย มาดามแจ๋วก็บั้นปลายชีวิตก็อยากอยู่เงียบๆนี่ล่ะ อยากไปอยู่สวน ไปอยู่ไร่อยู่สวนอยู่เงียบๆแบบว่า นี่ล่ะค่ะ ความใฝ่ฝัน ก็จั่งท่าเบิ่งว่าสิ สิอยู่ได้บ่เนาะ ถ้าอยู่บ่ได้ก็หนีกลับสวิต <laughs> ค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้เนาะค่ะเนาะ นี่บรรยากาศเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีๆแบบนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่นำธรรมชาติน่ะดีที่สุดเนาะ เขาเอิ้นว่าใช้ธรรมชาติบำบัดเนาะ อยู่ในเมืองในนาหลายก็เมื่อย เออ จักแม่นอิหยังต่ออิหยังแหน่เนาะ อยู่แบบบ้านบ้านเรานี่ โอ้ ชีวิตคงจะยืนยาวได้หายใจแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มามาพี่น้อง มาอยู่นำมาดามแจ๋วเด้อ มาปลูกกระต๊อบอยู่ใกล้ๆกัน สิไปเป็นแจ๋วหาเงินมาปลูกกระต๊อบหลังน้อยๆอยู่นำทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ตอนนี้ก็ยังขาด ขาดทุนทรัพย์หลาย หาเงินปลูกกระต๊อบอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เราก็น้ำก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนาะค่ะเนาะ หน้านี้ก็น้ำก็ลงหลายเนาะ ปกติมันสิเต็มจน จน จนถึงขอบสระเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่เคยขาดน้ำ เพราะว่าเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์ และอีกอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ พื้นที่ตรงนี้มันสิเป็นรับน้ำสิอยู่ต่ำเนาะค่ะเนาะ น้ำสิ เอ่อ น้ำสิบ่อยู่ลึก <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอีกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ รูปนี้มาดามแจ๋วก็ได้มาโดยที่หลานสาวเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ บอก บอกให้เพิ่นส่งมาให้แหน่ คิดฮอดบ้านว่าซั้น มาดามแจ๋วก็เลยเอามาลงเฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนำเนาะค่ะ ปลานี่ก็หลายหลายพี่น้อง เพิ่นก็ลงเทื่อเดียว ซื้อพันธุ์ปลามาลงเทื่อเดียวเนาะ ตั้งแต่เทื่อแรก ปีแรกๆเนาะค่ะเนาะ ปีแรกนี่น้ำใสงามเลยค่ะ เห็นเป็นแบบงามเลย เพราะเราเลี้ยงปลามันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็สิออกมา แต่ว่าบ่ขุ่น แต่ว่าก็บ่ใสแจ๋วเนาะ แต่ก่อนน่ะเห็นพื้นเลยค่ะ เห็น มองลงไปเห็นพื้นเลย เนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นก็พากันตกปลาเนาะ สิเอาปลาไปกินก็เอาลงไปตกเอาแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็มันก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ เราก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆ ตัวที่มันพอกินแล้วเนาะ ถ้าขายเพิ่นก็จั่งสิเอาอวนเอาหยังมาลากเอาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอาไปกินก็สิเอาประมาณแค่นี้อะค่ะ เนาะ ก็เลี้ยงครอบครัวได้ ก็คือแบบว่าต้นทุนเราก็บ่หลาย ตรงที่แบบว่าเราบ่ต้อง เอ่อ ไปซื้อกับข้าวเนาะ ก็เฮ็ดเมนูปลาวนไปพี่น้อง <laughs> กินปลาดีสุขภาพสมองดีนำพร้อมพี่น้อง
พื้นเลย ถึงพื้นเลย
ย่อยง่ายเนาะค่ะเนาะ
อะฮะ
แล้วปลาอีกอย่างเป็นปลาที่เรา
ถึงแล้ว
อ่า มันมาจากสระเราเอง เรารู้ว่ามันปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้ เพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติ เนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดแซนด์วิชให้มันกินแบบนี้เนาะ เอาฟางเอาหยังเฮ็ดแซนด์วิชให้มันกิน เขาเรียกว่าแซนด์วิชปลาเนาะ อันนี้มาดามแจ๋วก็บ่ได้มีความรู้ดอกพี่น้องจ้า เพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ ก็สิมีหลานนั่นล่ะเฮ็ดให้ หลานชายเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอามาฝากพี่ฝากน้อง มาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆนำกันค่ะ มื้อนี้ก็เฮ็ดเป็นคลิป เอ่อ พรีเมียร์เนาะ มาฝากกัน นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้านำเนาะ ส่วนหนึ่งเราก็เฮ็ดไปปลูกผักปลูกหญ้า ส่วนหนึ่งเราก็ปลูกต้นไม้ ส่วนหนึ่งเราก็เลี้ยงปลาเนาะ ถ้ามีคนเบิ่งให้เต็มที่ เอ่อ มาดามแจ๋วก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่าถ้าได้ไปอยู่เองก็สิเฮ็ดเป็นแบบว่า อ่า เฮ็ดหม้องขายของสำหรับ เอ่อ หม้องนั่งกินกาฟงกาแฟอิหยังซี้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันแน่คือกันเนาะ จักสิเฮ็ดได้บ่ได้ดอก จั่งท่าเบิ่ง เฮ็ด ถ้าเราปลูกต้นไม้ขึ้นแล้วมันร่มรื่นแล้ว เราก็จั่งสิเฮ็ดเป็นหม้องเฮ็ดกินกาฟงกาแฟเนาะ ขายกาแฟนำ ขายอาหารนำ ขายข้าวตามสั่งอิหยังก็ว่าไปเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ใกล้บ้านมาดามแจ๋วนี่ห่างไปประมาณกิโลหนึ่งนี่เพิ่นสิสิมีโรงงานพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิ ในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าก็สิ อ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เขาเจ้าก็สิ เอ่อ มีร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็ขายดี ตอนนี้อยู่หน้าบ้านมาดามแจ๋วก็มีร้านมาขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ มาดามแจ๋วก็สิคิดว่าเอาผลผลิตในในสวนนี่ล่ะค่ะไปขายเนาะค่ะ ก็สิอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราบ่ต้องบ่ดิ้นรนอิหยังมากมาย ถ้าค่าใช้ เราลดค่าใช้จ่ายลงแล้วเราก็สิอยู่ได้ มาดามแจ๋วคิดว่าเนาะ คนอื่นอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ แล้วเราก็ต้องทำให้ได้เนาะ มันเป็นความ อ่า มุ่งมั่น มันต้องเฮ็ดให้ได้เนาะค่ะเนาะ ความฝันของเรา เราต้องเดินตามฝัน แต่ทุกสิ่งอย่างนะคะ ถ้าเรามีความฝันแล้วเราก็จะมีความพยายาม เราก็จะมุ่งมั่นเดินต่อไปนะคะ แล้วมันก็สิได้เองพี่น้อง ตั้งความหวังไว้แล้วเราก็ไปให้มันถึงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเบิดสุผู้สุคนเด้อ เข้ามาเบิ่งคลิปซอยมาดามแจ๋วเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย คลิปก็เป็นคลิปบ้านๆนี่ล่ะ อือ เอาแบบบ้านๆนี่ล่ะ มันจั่งเป็นตาเบิ่ง มาดามแจ๋วมักแบบนี้เด้อ แต่ว่าบ่รู้ว่าพี่น้องมักแบบใดเนาะค่ะเนาะ มักอยู่นาอยู่ไร่อยู่สวน นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคน คนไม่ลืมกำพืดตัวเอง <laughs> เพราะว่าเป็นลูกชาวนาพี่น้องจ้า <laughs> ก็เลยบ่ลืม <laughs> บ่ลืมชีวิตข้อย ข้อยก็อยากกลับมาหม้องนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกถั่วเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกถั่วปลูกผักเนาะ เออ ก็เป็นการปรับปรุงดินไปด้วย แล้วก็ อ่า ปลูกถั่วเหลือกินก็ได้ขายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ของอยู่ในสวนเหลือกินก็ได้ขาย ถ้าเรามีเราเฮ็ดไว้ ถ้าเราขยันพี่น้องจ๋า ถ้าเราบ่ขยันนั่นเราจั่งสิบ่มีกิน แต่ถ้าเราขยันนี่เราบ่อึดดอกแนวอยู่แนวกิน โดยเฉพาะอยู่บ้านเราเนาะ เมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ อยู่ต่างประเทศนี่หน้าหนาวนี่ปลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง พืชผักเนาะค่ะ ต้องมีเอานำเข้า อ่า จากต่างประเทศอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวเพิ่นก็แฮ่งโดนบัดตานี้ หน้าร้อนก็บ่กี่เดือน สามสี่เดือนเนาะค่ะเนาะ ต่อปี มันก็ปลูกอิหยังก็บ่พอได้ขึ้นเนาะ ต้นไม้ต้นไม้พืชยืนต้นนี่บ่มีเลย ก็มีแต่พืชล้มลุก บักเขือเทศ ผักสลัด อิหยังก็ว่ากันไปเนาะ เอ่อ มันเทศอิหยังก็ว่ากันไป พืชที่มัน เอ่อ เป็นพืชล้มลุกอะนะ มันก็ปลูกระยะสั้นเนาะค่ะเนาะ เอ่อ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่อยากปลูกอิหยังบ่มีทุกอย่าง เราปลูกได้เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เออ แล้วถ้าขาดมีน้ำอย่างเดียวเราก็อยู่ได้แล้ว ถ้าเราขยันเราเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างทุกแนว เมืองไทยนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เราก็รักษาไว้ รักกันไว้คือว่านั่นล่ะพี่น้องจ๋า เอาข้อยเว้าเลยเว้าล่วงไปฮอดไสบัดตานี้พี่น้อง เนาะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาเด้อ ผู้ ผู้ใดผ่านไปทางอุบลทางวารินเนาะ ก็แวะกินข้าวกินปลานำกันเนาะค่ะเนาะ ไปกินปลานำกันเนาะ ไปจวดนำกันพี่ๆน้องๆ อยากกินตำบักหุ่งก็เอาบักหุ่งมาตำเนาะ อยากกินส้มตำก็เอามะละกอลงมาตำได้เลยเนาะ อยากกินปลาก็เอาปลาขึ้นมาย่างมาเผาได้เลยเนาะ เป็นบรรยากาศ เอ่อ บ้านๆของเราเนาะ อยากกินตำเมี่ยงก็โอ้ยพุ่นน่ะ ตะไคร้เยอะแยะพี่น้องจ๋าเนาะ หน่อไม้ก็มีพี่น้องจ๋ากำลังใหญ่กำลังโตเลย อันนี้ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ สักวันหนึ่งมันคงจะเต็มความฝันของเราเนาะ ก็เติมเต็มฝันของเจ้าของต่อไป ก็สู้ๆมาดามแจ๋วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ อ่า ความสุขของเราบ่ต้องเอาหยังหลายพี่น้องบ่ต้องเลิศหรูอลังการไม่ต้องเอ่อสวยหรูดูดีนะคะ เอาแค่สวยหรูฉบับแบบเราก็พอนะคะ อันนี้ก็คือสวยหรูสำหรับเราแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูดีอยู่แต่ว่าดูดีในสภาพแบบของเราเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องเลิศหรูอลังการ เอาเลิศหรูพอประมาณก็โอเคแล้วนะคะ อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบว่ามีความสุขก็พอเนาะ อ่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะสุภาษิตของฝรั่ง เขาบอกว่า เอ่อ อยู่แบบ อยู่อย่างไรให้อยู่แบบมีความสุข ก็คืออยู่แบบไม่โอ้อวดนะคะ พี่น้องจ๋า บ่จำเป็นต้องโอ้อวด บ่จำเป็นต้อง อ่า อิหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าบางคน อ่า มีห้ากินสิบ บางคนก็โพสต์ใน Facebook อย่างเลิศหรูอลังการเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเบื้องหลังเราก็บ่รู้คือกันว่าเป็นแบบใดเนาะ เพราะฉะนั้นคืออยู่อย่างไรให้มีความสุขก็อยู่แบบเพียงพอและพอเพียงเนาะค่ะเนาะ คือในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นเว้าไว้เนาะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ อยู่แบบพอเพียงและเพียงพอแล้วเราก็จะมีความสุข ความสุขหาได้จากไหน จากใกล้ๆตัวเราเอง ถ้าเราพอเราก็จะมีความสุขนะคะ อาหารบ้านๆเฮาเด้อพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้าน เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้องจ๋า กับข้าวกับปลาบ้านเฮาบ่อึดอยากอึดกินเนาะค่ะ เฮ็ดเอาเองก็ได้ ซื้อเอาก็ได้ จะแม่นง่ายพี่น้อง มาดามแจ๋วมักหม้องนี้ล่ะค่ะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ เอามาจวดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แขกไปไทยมาผู้ใดว่างกับผู้ใดแวะอุบลก็มาเที่ยวหามาดามแจ๋วอีกสองปีพ้อกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สำ- สำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้มาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ